แม่นครับมีแต่หน่วยงาม
อ๋อเพิ่งไงพี่บ้านพี่น้องยังบ่เนาะเนาะ
อืม
หลังบ้านนี่ดับแล้วเด้พ่อ
โอ้ยสูญพันธุ์แล้วงาม
ครับ ต้องเอาออกซะกันนี่ครับเฮาจึงสิเอาไปล้างไปหยังดีเฮาจึงสิ บ่ซั่นนี่ มาอะไร ใส่แล้วใส่หมดแดง
ครับใส่หอมนี่นะ
หอม
ปาด
นี่เราเอิ้นว่าผักกระโดด
โอ้ อ่ะ นี่แดงงามอุบาท
เออพี่น้องเอ้ยปล่อยหอยบักคักกันแล้วครับมันครับ
พ่อปอครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่สุใจสวัสดีครับผมแม่ท้องสวัสดีครับผม
ดีค่ะ
ได้หอยมาแต่ใส่ครับพ่อ
หอยมาตัวน้องตบหมดที่นี่
ขี่เรืองมบ่ดิพ่อ
แต่แต่เช้า
มันบ่ได้งมดอกขี่เรือหาจับเอาเลย
มันลอยอยู่เทิงน้ำบ่พ่อ
หอยทั้งน้ำ
โอ้
แต่เช้านี่แหล้วหนาวก็หนาว
เพิ่นมัน ยกขึ้นมามันมีแตะหน่วยใหญ่ๆ
ครับ
แม่นครับมีแต่หน่วยงาม
อ๋อเพิ่งไงพี่บ้านพี่น้องยังบ่เนาะเนาะ
อืม
หลังบ้านนี่ดับแล้วเด้พ่อ
โอ้ยสูญพันธุ์แล้ว
ตอนนี้ก็ยังจักหน่อยคือกันครับ แต่ว่าเรือนี่ขี่สวนกันอยู่ จึงสิออกรบ
เป็นเขาอยากไปแข่งกันติ
หาหอยกันนี่ล่ะ
โอ้ แม่ค้า
ค่ะ
เอ้ยโลละเท่าไหร่ล่ะคือซุมื้อนี้มันโลละสามร้อยบ่แม่
โอ้ยจากที่ดูนี่
อ๋อ
พ่อปอมว่าสมัยตะกี้เขาเอาปิกอัพมาใส่เอามื้อละสองสามเที่ยวต่อเจ้า
ครับ
จนเบิดเนาะ
อืม
อือหมดว่าซั่นเพิ่นว่า
สมัยตะกี้โลละสามสิบบาทเด้พ่อ ได้ยินว่าเพิ่นรับซื้อโลละสามร้อยปานนี้ซุมื้อนี้
โอ้ย สามสิบจังไดตะกี้ไปหาขายเพิ่นโลละห้าบาทยังบ่ซื้อ
เออ
เลี้ยจะสิลมเนาะใส่เลี้ยไหม
หลายหลาย
<laughs> แต่วันนั้นก็เลยนำเปียวเงินอยู่ บ้านดงน้อยบ่ล่ะแต่บ้านดงน้อยมามาสั่งซื้อ
นำไปเอานำไปส่งเขาเจ้า
ถึงเอาไปส่งถึงเป็นน้ำเปียวเงินอีกต่างหากเนาะ
เขาบ่เขาบ่ใจ
เขาบ่มีเงินให้หรือจังไดวะนี่
<laughs> โอ้อย่าเปลี่ยนคือ อย่าเปลี่ยนคือเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ลุงหำนี่แหละไปเหมือนกันล่ะไอ้ว่าเลี้ยจนสิลมเนาะ
เอ้ย เอาหลายให้ไร
เอาเต็มเลี้ยเลย
ป๊าด นี่แหละพี่น้อง
แล้วมันมันก็หลายไขหลีดิ
บ้านดอนดูนี่อุดมสมบูรณ์บ่พี่
ครับ
แม่นครับแม่น
มีมีสัตว์สาบาสิ่ง พออยู่พอกินได้เบิดเลยเด้
ตอนนี้หาสิเป็นยาก็ยากอยู่ซุมื้อนี้
พี่น้องปอปอมจกปอก
มีแต่หน่วยงาม
ครับ
นะ
ต้องเอาออกซะกันนี่ครับเฮาจึงสิเอาไปล้างไปหยังดีเฮาจึงสิ
เอาใส่ตาพ่อเป็นไงตามัน
นี่เด้ตา ตาอยู่กับงอนนี่เพิ่น
ซิมมันกันนะพ่อ
ใส่ครับเงินมันยังไง
<laughs> โอ้โอ้
อย่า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 
โอ้อย่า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  บ่แม่นบอกหอยโขงแล้วบ่เนาะ
ครับตอนนั้นผมตอนนั้นผมอยู่โรงพยาบาลละ
หอยเชอรี่
ผมขอโรงพยาบาลนี่ ไอ้หนึ่งเมาหอยเชอรี่ไปนี่แหละกินหอยดิบ
เออ
บ่ได้เด้พี่น้องบ่ขันยางขันตาออกโอ้อันตราย
เพราะว่ามันเจาะหนังบ่พ่อ
บล็อก
รอใส่บุ
บล็อกครับบล็อกหลังเลยปวดปวดหัวไหล
ตอนนี้หมอ
เอาสีดูด
หมอผันยางมาเนาะ
ออกไขไขกระดูก
ครับ ครับ
พยาบาลหรือหมอนี่ล่ะเขาเจ้ายางมาว่าสิมาตรวจเบิ่งแก้นั่นล่ะ พอเห็นหมอแล้วลุกตึงตั้งขึ้น
<laughs>
มาอะไรจ๊ะพนว่า
เออ
เออ จนเมาอ่ะ
เมาหอยเป็นบ้า
เมาหอยเป็นบ้าไปเลยอ่ะ
โอ้ย
เออ
บ่ต้องกินเหล้ายากดอกพี่น้องกันว่าจั่งซั้นนะ
ช่วงข้างตัวก็หัวบักใหญ่กันแล้ว
เออ เออ โอ้ยเมาหอยมันก็เมาคนละแนวกันเด้อกันว่าจั่งซั้นนะ
แต่ว่าพยาบาลที่ถอยหน้าถอยหลังอยู่เตียงลงเตียงหมู่นี่บ่มันนั่งอยู่ทั้งเตียงบ่ดิ
มาอะไรจ้ามาเด้อ
อันดับแรกเราก็ต้องล้างก่อน จกตาแล้วพอเนาะ
ครับ
เฮาสิเฮ็ดแนวอยู่แนวกินจั่งใดเราจะไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเด้อ วันนี้คันคันยาวมันบ่พอ
ครับเอาเอาตะไคร้นี่ครับล้างมาเนี่ย
ครับ
ตะไคร้คือหัวยิงไข่นี่ล่ะใบยิงไข่แต่ว่าบ่ได้หัวนะครับ
ใบใบตะไคร้
บ่เกี่ยวบ่หรอก นี่ครับเราจะลงใส่นี้มานี่นี่หัวหอยครับพี่น้อง
เนี่ย
นั่นล่ะคือตัวนี้เขาสิล้างให้สะอาดเขาจึงล้างน้ำเปล่าอีกทีนึง
ครับ เอาคันยางออกก่อนนะพ่อเนาะ
ครับต้องออกก็ บ่ซ้ำนี่ มาอะไรจ้ะสิได้ว่าดิ
ไปหาหมอจ้ะ เออ เว้าเลี้ยงคนกินหอยไปหาหมอ
พยาบาลนี่เหลือไปเลยเนาะ
เออไหลเลยแล้ว ลุกขึ้นพอว่าติ
ลุกขึ้นถึงเตียงตนขยะลงมาอะไรจ้ะวันไหนหมอ
อู้บายพอปลอมเนี่ยจะเรียกมาเว้าสู่ฟังพี่น้อง
คนคน บอกคนมันเป็น ครับ ไม่ดิบนี่มันมันมันก็กินได้อยู่หรอกครับแต่ว่าเขาเจ้า
บ่เอาดอกบ่เอาดอกบ่
แต่เขาว่าจิ้มไปเลยนะจิ้มกินไปเลยแม่
บ่ดอก เอาแบบสะอาดๆนี่นะเฮา
อืมแต่ว่าเขาเราเห็นสิบ่เป็นหยัง
เฮา เฮาคั่นตะไคร้แล้วบัดนี้เฮาก็สิล้างน้ำ ล้างน้ำแล้วเฮาก็สิลวกตัวบัดนี้พี่น้อง
แม่นครับ ก็พุ่นแล้ว เอาเอาน้ำใส่เลยก็ได้
ตะกี้คือบ่บอก
พอแล้วมั้ง
เอา
บัดนี้คั่นไปบัดนี้
อันเราก็เรียกหัวมาใส่ตัวนี้ข้างล่างอีกทีนึง
อืม
สะอาดปานยังบัดนี้ น้ำร้อนลวกจ้าเข้าไป
มึงด้วยครับพี่น้อง
อุ้ยยางออกเบิดแล้วเด้
กำกำให้น้ำมันเด็ด เราใส่ใส่นี่ไว้
กำซิดๆบัดนี้
เออเราใส่นี้
ซิด
สิใส่หมู่
ซิดใส่หมู
บ่เฮ็ดซอยกูหลายกูสิใส่โลดล่ะว่าติ
ซิดซิด เออเออ
มึงก็ใส่ว่าติ
นั่นละ
ยังก็มายืนใส่กูอยู่นี่ล่ะกูสิใส่แหละว่าติ
เออเอา
มีแต่ใส่ใส่ใส่ติ
เต้นกันมากก็ใส่เลยมาที
ใส่แต่กู อือ ย้านแต่กู
อาดน้อง มองนอนเรียนก็คักแต่ได้ไหม มื้อนี้เขาสิใส่น้ำสะอาดๆอีกเด้อครับบัดนี้
ล้างทีหนึ่งเลยพี่น้อง
ล้างอีกเด้อครับ แต่สั่นมันสิปากเบี้ยวเด้
ว่าอะไรจ๊ะ
ว่าอะไรจ๊ะว่าดิ เอาล้างอีกเทื่อนึงอีกเด้อพี่น้องบัดนี้ สิว่าสิได้กิน
อยากแนวนี่พี่น้อง
แม่นแต่มันเข้าน้ำยากับเบิดขวดหนึ่งล่ะบัดนี้
ครับ ตัวลากหัวแล้วหัวจุ่มกันอยู่ ตั้งเฮ็ดปวกเกิดนี่มัน
ครับ
ปกติเราผู้เขาเจ้าควายกินผู้เขาเจ้ากินเนี่ยเขาเจ้าสิ ซอยเลยที่บาท
อืมครับ
ปรุงเคียงเลยดิ
ค่อยปรุงเลย
เนี่ยแต่ว่าเขาเขาสิไปลวกอีกเดี๋ยวอยู่
นี่ น้ำเดือดได้พอเนาะนี่เนาะ
เดือดแล้วครับตอนนี้ปรุงมาเลยครับมาใส่กันมาเนี่ย ยาว
แช่ไปเห็นบ่พอบัดนี้
นี่เขาเอิ่นว่าแทนโซดาครับ
อืม
อันนี้โซดาห่อนนะพี่น้อง
โซดาร้อน
ครับโซดาบ่นึงเปิดดังปุ๊กโอ้ดิ
น้ำยาใส่ หัวเสียบ
ครับเนี่ยกำลังแข็งตัวเขาแล้วป่ะนี่ เดี๋ยวพอเปิดสุกเด้อครับเด้อ
ให้มันสุกก่อนพี่น้อง
ครับ
สุกแล้วเดี๋ยวเราก็จะออกมาซอยนะพ่อเนาะ
ซอยมังหันเลยครับมันนี่พาเครื่องเลยบ่
ครับ ซอยน้อยๆล่ะ เขียวว่าดี <laughs>
โอ้
โอ้ยพ่อ โอ้พอดีพ่อพอดี
มันก็พอดีเลยเนาะเฮ็ดให้พอดีดินี่
แม่นแม่นแม่นสุกพอดีพี่น้อง
ครับ เอาเอาซอยใส่นี่เนาะ
ซอยก่อนได้จังเส้นครับ เอาท่านนี่ซอยอยู่เนาะ
นี่อ่ะ
ซอยให้พอดีพ่อ
ปวด เอาไปพอดีติ
พอดีครับผม
โอ้ย
ให้น้องต้นยำได้แน่
เอา
เขียวน้องต้นพอดี
สุกเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าบ่สุกดิครับนี่
ครับผมอันนี้พ่อปอมคิดสุกเลยครับพี่น้อง
ครับ เขาลวกแหละครับ
ครับผม
ยืดกับหอยแครงแหละ
ครับ
แล้วเขาก็ล้างเมียนล้างยางออกหมดแล้วล่ะ
ครับบ่มีอย่างเลยพี่น้องตาก็บ่มีไข่ก็บ่มีหยังจักแนวหอยก็บ่มี
บ่มีครับ นี่ตัวหัว
มีแต่หัว <laughs>
<laughs> มีตัวหัว
เออหัวหอยนี่ละเพื่อน
อันนี้ นี่ก็เหย้าเด้อครับนี่
ครับ
แต่ว่าเอาก็กินได้คือกันล่ะ
บ่เอาพ่อบ่เอาบ่เอาคัดออก
อืม เขาเอิ้นว่าข้อยหอย
ว้าว มี <laughs> ลีทีเดียวนี่
แม่น
เอามันมีตัวผู้ตัวเมียที่พ่อ
เอาก็หาว่าเนาะ
โอ
แต่คนก็ยังมีอัน
้
ผู้หญิงผู้ชายเนาะ
โอ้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 ครับ
ตอนที่ออกลูกมาใส่ซั่นน่ะ
เออ
กันมันบ่กันเทิงกันน่ะ
<laughs> สั่งว่าเด้
แม่นตัว โอ้ มือสังหารเด้อครับนี่ย่านเด้อมีดก็ได้
เออ เอาใส่ขวดมาใส่นี่พ่อ ขวดมาอัง อืมนั่นแหละครับผม เดี๋ยวมดแดงไปหาแง่ไข่มดแดง ไปพ่อ
อ๋อบดแดงนี่ครับบัดนี้หักมา
โอ้ย ลาบหอยเชอรี่ใส่มดแดงดิพ่อมื้อนี้เฮา
แม่นครับผม
หักบ่ได้พ่อมันเหนียว
โอ้บ่ต้องหักบ่ต้องหักเอามา
ขอขอลงขอลงขอขอลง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 
มีตัวบ่ มันมีตัวบ่ล่ะ
นี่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 
มันคือบ่ติง
นี่นี่อยู่ตรงนี้นี่ดิ
โอ้ยมีหน่อยนึง
หามาหามาอีกเข้า
ไว้ผสมเล็กผสม
เดี๋ยวจะเอาไหม
ตัวไม่พอทำไม
น้อยไปแล้วพ่อ
โอ้โหโอ้โห
กัดกัด ไอ้ตัวเสียบ
นี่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 
เนี่ย
นี่ขอลงขอลงขอขอลง
พ่อนะ
ไปอีก
อีกอีกโอ้โหกัดกัดกัด
กัดกันกัดกัน
นี่พ่อ
กัดกัดกัด
นี่เอาหมอมาเลยบัดนี้
เออนี่สั้นสั้นเลยสั้นเลยสั้นเลยนี่นี่ยุบยุบใกล้ๆนี่
โอ้ย มาอีกสัวใส่เลยโอ้ยแตกก่อน้
โอ เต็มโอ้
โอ้ย
ยอด
ปอดบักไหลเลยพ่อสั้นสั้นพ่อสั้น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  โอ้ โอ้เขาเขาขาคน
โอ้สิบ่พอเลยแต่เฮ้
มาอีกมาอีกมาอีกนี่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 
พ่อไป
มันกินบ่ได้ดิขนมสมไรอ่ะ
กินบ่ได้ดิมันไหลดิพี่
มันเหี่ยวใส่คือเนาะ
เอาสันเอาเอาเดี๋ยวเธอเอา
เอาเอาเขากันบักมายิงแขวอ่ะ
อันด้าอันบ้ายิง
<laughs> โอ้
เอาอันเดียวกันบ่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 อู
โอ้ โอ้
บ่
ยกัดกัดกัด
เอ อ
นี่เขาเอิ้นมายิงแขวกับมันสมไรอ่ะ
หูพ่ออยู่หูอยู่หู
กัดลงไป
โอ้ โอ้
ที่สิว่าอย่างคน
โอ้งามงามงามแดงงาม
นี่
นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย
เข้าได้แล้วเฮ็ดจังไดแบบนี้
หืมเขาจะปรุงเชียงเหรอครับป่ะเนี่ย
ไปเข้ามาไปแบบนี้ครับผม
ไป
ว้ายพ่อสวยไหมหอมไหม เขาใส่หอมนี่น้ำติพ่อ
อื่นหอมแขกป่ะเนาะ
หอมแขกครับกัดแซ่บๆเลยพ่อ
เสียดังบ่กัดดอก
เมืองแขกนี่เอามาจากประเทศแขกเลย
เนาะตัวที่ได้กินเนาะ
เมียนครับ
พุ่น บักไก่พุ่น
ครับจักหน่อยก็สิมี หอมซี่จีนในบัดนี้
อืม <laughs> ซอยเข้าไปลาบก็ต้องมีหอมนะครับยังแมน
ครับผม อันนี้ยังพอน่ะ
อันนี้แหละที่กินไปซื้อมาประเทศจีนมาเนี่ย
เออพ่อนั่นพ่อนั่นเลย
เออ
บ่ได้กินง่ายเนี่ยสัวสิได้กินน่ะ
คืออยู่ประเทศจีน
ใครอยู่พี่น้องมื้อนี้บ่มีผักชีลาว
ครับโอ้ หลายปักซี่หลายกับบ่มีสิได้กินเป็นละผู้เป็นเสือ
หลายประเทศเนาะ
อืม
เออ แต่ว่าอย่าว่าสั่นว่าซี่เนาะ เรื่องหมู่นี้นี่เรื่องผักหลายประเทศนี่
ครับ
ผมว่าผมบ่พลาดเด้ <laughs> อีหยังเหนียว ผักชีลาว
เพื่อนมันที่แล้ว
ชีลาว มีเบิดซุแนวพี่น้องบัดนี้
ที่
หอม
ที่สปป.ลาวด้วยครับนี่
อืม หลายประเทศอุบาท
อันนี้บ่ใส่ที่สิกินกับนี่
อันนี้บ่ใส่บ่ใส่นี่กินครับพี่น้อง
อันนี้อันหอมนี่ครับเนี่ย
หอมไทยหอมไทยบัดนี้หอมไทย
นี่ล่ะเขาเอิ้นหอมแบง
หอมแบง
คันบ่แบ่ง เพิ่นก็เฮ็ดมามาบักใหญ่เนาะเฮาก็บ่ซื้อหลายปานนั้นเนาะ
เออ มันก็เหี่ยวทิ่มแต่แล้วเนาะ
เพิ่นก็เลยแบ่งให้ก็เลยเอิ้นว่าหอมแบ่ง
หอมแบงหอมแบ้ง
โอ ย
แบงกับแบง
เอาแบ่งตัว บ่แบ่งได้เฮ็ดมาโคตรบักใหญ่นี่สมควรเฟียงนี่เนาะ
โอ้ย
ผู้ซื้อก็สิไปซื้อห้าบาทนึงแหม
นิ้วโป้เสียบแม่คือเป็นผู้รู้เลย
ครับ บายต้มดูนี่แหล้วครับ
โอ้
เอาเดี๋ยวก็ลงเอาปลาป่อน
พาไปลาดเสื่อมช่วยเอกเลยหรอ
โอ้ตอนเฉยๆปวดหัวมือนึงเอาบ่อยู่อ่ะคนเดียวอ่ะ
คัดออก
อืม
เอ
คือ
อ
พอเขาไปเขาถามเลยว่า จะมาเห็นอย่างไง คือเขาบ่รับอ่ะ
เออ นิ้วเพิ่นเขาสิเอาหินเจียเราคัด เครื่องหินเจียนี
มา
่
มา
ตัดเลยเล็บ
ใส่เข้าไป
ใส่พี่น้อง
เทเข้าไป
นี่
ดำหมดเขียงเลยอ้าวบ่แดงมันคือ
พี่กับตาพี่
คือตัวใหญ่แต่ว่าบ่แดงไหม
พี่ เคียงมากเคียงมากพี่น้องเคียงมาก
นั่น
เสพยังเสพ
มันมายิงเขียวเด้อตัวใหญ่ปาน
แค่นี้เด้อเทพเขาเขาใส่แค่นี้แหละ
ใส่ตรงนี้ครับ เอา
มีอะไรใส่สมันพ่อ
ใส่น้ำปลากันไปเลยครับชิม
เค็ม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 เศร้าเค็มแล้วเศร้าเค็มแล้วเศร้าเค็มแล้ว
โอ้
พ่อใส่มะนาวบ่
ว้าย
ว้าย เออ อืม
ใส่บักนาวเนี่ย แย่งกันเข้าห้องน้ำมึงเบิ่งมาเลยแล้วบัดนี้
นี่
นี
นี่
่
ปลาร้าฮอก เข็ดลาบยาแพงเข่าขัว
แม่นครับผม
เข็ดหน้ายาแพงกาหมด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 
หมดกับบ่กัดดอกมันฮอตมันหนาว
ครับเอาเป็นสันติ
ครับ นี่ใส่ข้าวคั่วเด้อครับ
<laughs>
เอ้ยสิหมดถ้าใส่ตำหุ่งนำ ผมพริกพอ เว้ย ข้าวคั่วใส่ตำหุ่งเนี่ยพะนะเว้าผิดขอโทษนะครับเว้าโต๊ดว่าหั่นแหมปกติแล้วเขาเจ้าบ่ใส่ดอกตำหุ่งข้าวคั่วนั่นน่ะ
ก็เป็นลาบส้มตำแล้วเนาะ
เออ เนี่ยครับใส่บักแดงใจไว้ถือใจบักหัวหล่อนเนี่ย ไอ้เนี่ยบ่มีผู้ใดนั่งใต้ลม <laughs> ดาวหาน้ำอยู่
เออ
เข้าตานี่
หมูอยู่ข้างๆว่ามึงเป็นหยังเบิดว่า
เออ
จะได้เทียบพริกเข้าตาเพิ่น
เข้าตา โอ้แสบคักแท้ๆดิ
หาหยัง โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
โอ้เพีย
โต๊ะอย่าลืมโต๊ะ
ญาติบ่ได้ใส่น้ำหมูมาตายอยู่ใกล้ๆ
<laughs> เออ
ของแซ่บ
ครับ
โอ้มีส่วนปะ
ใส่เข้าไปครับผมโอ้
หนึ่งช้อนชา
เอาช้อนชานะครับ
หนึ่งช้อนชาอีกแน่อีกแน่ขอจักหน่อยแน่
ครับ อีกสองช้อนชา
โอ
ครับ
้
อีกสองโต๊ะ
บ่เสียบกันอยู่ไว้
นี่ล่ะ
เออ
ไอ้พวกขายนี่คือดีใจเนาะเฮ็ดเขาเฮ็ดบ่
ครับ
เออ
พร้อมกิน
ต้องเขาเราเด้สปอนเซอร์พี่น้อง
เออ เว้าซื่อโลด
โต๊ะนี่เออโต๊ะนี่
มื้อหนึ่งถุงใหญ่หนึ่งพู้นแหล้ว
เออ
คนนี้ครับบัด
เอาคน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 
นั่นก็บ่จักหนีเป็นเนาะนี่ก็ได้โอ้
กินน้ำกันบ่เลยพ่อ
อือ
ผักกับเนาะ
เขาดังบักเกียวซะละจามอยู่หมดคืนนี่ได้ก็ได้
<laughs>
เนาะ
เอาส่งเข้าไป
มันคือแจกเลยบัดนี้แม่
แข่งกูโจโจโก้
เนาะ เอ้ย เออกันอีกแล้ว
อืม
โอ้มาซีมกันใส่หมดแดงคักปัน
เกียร์เขาเบิดบอออกมาที่แม่
เนี่ย
บ่บ่บ่ได้มา
เอา จุดชื่อว่าจบไปแล้ว
โอ้มา
อืมเอาสอนมาซิมเลยเขาบาย
ส่วนนี้
อะไรสอน โอ้ซิมซิมซิมพอซิมซิม
ซิมใส่ผักโดนเล่นบ่
พักกระโดนคุยพ่อพักกระโดนคุยเลย
กระโดนก็บ่ได้ฉีดยา
โว้ย
มันก็แซ่บอะตัวนี้
บ้านๆเลยพี่
ไอ้ตัวได้กินอยู่แม่งคงกินคำจะสิหมดแล้วนี่
แม่นพ่อ
นั่นแหละพ่อปลอดสารเขาเอิ้นปลอดสาร
ปลอดภัย
กระโดงทุ่งนา
ครับ
ซิมก็ได้พี่น้อง
น้ำลายแตก
บอกแล้วว่าจะซอยหัวหน่อยว่าบอกว่าก้อยเป็นหัวหลด <laughs> อยากครับที่มือแล้วครับน้อง
จักนิ้ว
อืม เอาไปสิบไปเลยครับผม
นั่นว่าแล้ว
พี่โอ๊ตบ่ชิมดอกเนาะแต่กินเที่ยวเดียวเนาะพี่เนาะ ไป
ถ้ากินเทื่อเดียว
พี่น้องหาอยู่หากินกับผม โอ้ ก้อยหอยพ่อพ่อปอม
ครับผม
แล้วไปพ่อ
แล้วเหรอครับ
โอ้
ปากก็ออกเลย
อ่า
ยันโจโก้
แขนโจโก้พี่น้อง
พี่น้องเบิ่งเด้อ
ครับ อุ้ยแดงงามอุบัติ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อ
เห็นหมดแดงหลายตัวไหนก็ใส่บักคักบักแม่
เอ้า
ครับ
อืม แต่ว่าบัด
ได้อยู่เด้
ซีมึงคือจังพอดี
พี่ซิมมึงกันนะพี่อยู่ตั้งแต่ซิมอยู่พี่น้องครับ
ซิมมันบ่ อย่าหายเด้อซิมหลายก็ได้
บ่ให้หรอกครับหังหลายคักแนวกินเนาะ
เอ้ย อืม
บ่ทันกินกับข้าวแล้วครับเพราะว่ามันเป็นแนวกินเมี่ยงกินเหรียญใส่กันจักหน่อยพอดี
แม่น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 กับปลากระโดน มึงพอปลอมไปพี่น้องไปนะ
อืม
พี่เปิดกล้องเข้าไปเลย
บาดพอดีกันเนาะ
อืม
ใส่เข้าไปก็เอามันเต็มส่วนเสียนี่
ครับ อืมจังครับขนาดพี่น้อง ปลากระโดนม้วนเข้าไปแบบนี้
เข้ากันเป็นหยังกับผักกระโดดเนาะ
ครับ อืม อืมนี่พี่น้อง อือ
ผักกระโดดหน้าเนาะ
ครับผู้บาทพี่น้องเบิ่งหน่อย อือ ยังจังเลยพี่น้องเบิ่งหน่อย อืม
อยากให้มากินนำพี่น้องทุกคน
ครับ เฮ็ดพอดีบ่ครับพี่วุฒิ เฮ็ดพอดีบ่อันนี้สุกแล้วเด้พี่บ้านหวาน
อืมเดี๋ยวจัด
เออ <laughs> หวานเลย อืม อืม อืม
ผักกระโดนครับ เพิ่นผักกระโดนน้ำเหรอครับมื้อนี้
ผักกระโดดน้ำบ่พ่อ
ครับ
อืม
เนื้อผักกระโดนน้อย
ครับ
ผักกระโดนนี่หมากหมากก็บ่หมากใหญ่บ่มีหมากดอก
ครับ
ส่วนมากสิสิมีแต่ใบ
ครับ
หมากมันกินได้บ่พ่อ
มันบ่มีหมากเดียว
อืม
แต่ว่าหมู่หมากกระโดนอยู่ ทางบ้านพันสารบ้านหยังซี้นี่มันสิเป็นหมากกระโดนมันมีหมากกระโดนใหญ่ที่หมากซ้ำพี่พุ่นนี่
กินได้บ่
อืม
กินได้อยู่ แต่เขาเจ้าก็บ่นิยมกินกินใบคือกันล่ะ
อืม
งัวไปกินตายในป่านั่นงัว
โอ้เป็นจั่งซี้พ่อ
ฆ่าคอ
<laughs> บ่ว่ามันเบียร์
ฆ่างัวจนตาย
ว่ามันเบียร์
บ่เกี่ยวฆ่าคอ
โอ้
มันหน่วยใหญ่มันยำบ่แหลกมันอื่น
เออวางจั่นเลยเนาะว่ามันมีพิษ
บ่
เพิ่นแซ่บหลาย
เออ เขาก็งามงามพี่น้อง เขาไม่ได้พี่น้อง
มาเด้อครับพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาเก่าเฮาก็บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้ก็ได้
อีกห้าเดือนจังสิเป็นเขาเก่า
ครับ
<laughs> ฝ้าวกินเพื่อเด้อพ่อเขาไม่
บ่หมดง่ายหรอกครับเขา เฮาให้กินซื่อๆเขาไปขายจังหมดเร็ว
ครับ
โอ้ มาเด้อพี่น้องเอ้ยก้อยหอยบักคักแล้วครับมื้อนี้
ครับ พ่อป้อม เฮามาเล่นทงเล่นท่ามันนี่ก็เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินข้าวนำกันเนี่ยพ่อ
เอิ้นอยู่ครับ
ครับ
มาเด้อครับพี่น้องเอ้ย ทุกผู้ทุกคนล่ะครับมื้อนี้ก็ได้ กินข้าวกินน้ำกันมื้อนี้ครับ เอาแบบง่ายๆเพียงน้อยล่ะครับหอยเชอรี่ล่ะครับ
ครับ ครับก้อยหอยเชอรี่พี่น้อง ทันว่าก้อยก็บ่แม่นลาบเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันสุกบ่พ่อ
ครับ
เออแค่สุกเลยเป็นลาบพี่น้อง
ลาบฝาน
ลาบฝาน
ครับ
เอิ้นพี่เอิ้นน้องสุผู้สุคนมากินข้าวนำกันข้าวปลามื้อนี้
ทุกผู้ทุกคนเด้อครับ คือ พี่ยังเกิดจากพี่น้องได้อยู่ได้กินน้ำกันนี่แหละครับแล้วอยู่น้อยกินเฮาก็กินตาม
ครับ
บ้านไหนบ้านนาเฮา
ครับ
ก็บ่แม่นว่ากินง่ายหรอกครับหอยเชอรี่ก็ได้ไปหามื้อเช้าเกียมันตกเรือมันตกเรือมันบ่หอยเลย
หนาวอุบาทผู้โลบ่พ่อ
เอ้ย
เอ้ย
นี่เนาะแนวว่าพอถึงตกน้ำบ่เปียกอะ
เป็นยังไง
เขาบ่อาบน้ำเที่ยงถึงสามเดือนหมดเนาะ
เป็นยังไงบัดนี้
น้ำบ่เข้าชิงตกลงไปก็ฟดตู้แล้วน้ำเนาะ
<laughs> คนบ่อาบน้ำเนาะ ว่าอื่นแม่งขี้หน้าก็บ่เนี่ยมันนี่
เต้นขึ้นโคกย้วยมันบ่เปียกเลยการขึ้นหลื่นดึงน้ำบ่เข้าเนื้อเข้าหนัง
เออ อาจจะนำมาเว้าสู่ฟังเลยพี่น้องบ่บอกมือเลยเออเว้า
แม่นลีครับแม่นลี
เว้าเล่นเว้าหัวกันเนาะพี่น้องเนาะครับเฮามีความสุขว่าพี่วัดมาเล่นตรงเล่นทาง
มีมีครับ มีความสุขมาก
เทลงไป
เพิ่น
นี่ได้กินของอีสานทั้งนั้นเลย
ครับ
คันเฮาลงแมงเทียบ เฮาเจ็บผักกระโดนไปน้ำกับหอยเชอรี่ไปก้อยสิบ่คักสิ
จังพุ่นละพ่อ
เนาะ ผักกระโดนอ่อนนี่นะ
แม่น
อืมถ้าไปก่อยอยู่อนุสาวรีย์ชัย
อืม
กลางอนุสาวรีย์ใช่เลย
อืม
<laughs> โอ้แม่นแม่นแม่นพี่น้องก็สิอยากนำเฮาอยู่เด้เนาะพ่อเนาะ
บ่ได้ห่วงนี่ห้ามเพิ่นอยากเอิ้นกินหมด
อืม ครับ เพราะว่าช่องเฮาบ่แม่นช่องขี่ที่
บ่ครับ
เพราะว่าเฮาเป็นช่องขี่ห่าง
<laughs>
เฮ้ยฝนพี่น้อง
เดี๋ยวกินกับมาเลย
ครับ บ่ได้แพง บ่ได้เอิ้นมากเอิ้นกินเบิดบ่ได้ย่างไกล
บ่แพงหรอกครับคันกินคันได้กินอิ่มกินหยังนี่ ความโกรธความเจียงก็บ่มี
ครับ
คันบ่ได้กินหยังไปทางไหนท้องห้องจอกๆนี่ใจหายดีบ่ดี มองหน้ากันนี่ซื่อก็ ฆ่ากันตีกันก็มี
นี่แหละความหิว
ครับ
มันสิคิดให้เป็นความโกรธความหยังเพียงบักท้องมันจังขาแม่เอาผมถามกันแล้ว
มันอยากกินข้าวนี่แหล้วมันอยาก
มันหิวเขาอันบ่
มันอยากบ่อิ่มของเขาก็
เป็นไดบัดนี้
ปั้นท้อนี่ของเขาก็ได้เอาไปมันก็ได้
คิดบาปแม่นแม่นก็เฮ็ดบาปโพดเนาะท้องเลยเนาะบัดนี้กินข้าวอิ่มแล้วเบียงได้บัดนี้
เออ มันก็ให้น้ำเมียมันแหล้วเนาะเมียมันนอนกองก้นกอดจอดเนาะแอกไปตีเล่าเนาะ
นั่นล่ะความหิวพี่น้อง
อืมเราก็ตายอีหลีนั่นแหละ
แต่ว่าหิวหิวปานใดก็อดทนเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เมียนอยู่ครับ
ครับอย่าเป็นคือจังบักท้องเถอะ คนบ่ดี
หิวหลายเขาก็ ห้าวเพราะกระโดนห้าวมากระเสียบมากินไว้ก่อน
เออมีหยังก็กินไปก่อนนะพ่อเนาะ
มีน้ำยากระเต็กไว้ก่อนก็ได้
<laughs> อ้อ ถึงเผ็ดถึงสมถึงเค็มเป็ดตึงดึงดึงตึงตึงดึง
เออ
แต่ว่ามันเป็นตีกอแก้วพอ
แซ่บอย่างคักว่าติ
เออ
นี่ครับ
เออ
จังซี่ล่ะคันลงว่าลาบหอย
ครับ
ก็ต้อง มีสมมีเค็มหน่อย
ครับ
คือว่าเฮาสายเค็มอยู่แล้ว
เขามันสายเข้ม
ครับเค็ม
เขามันทีมงานเข้มคุณภาพ
ครับ ถ้าบ่สมกินกับผักกระโดนก็ว่าแซ่บเด้บัดนี้
มันสิฝาดเข้ากันพอดีพอดีเลยพ่อ
มันฝาดนี่มันมันมันกำพอดีครับ
ครับ
กำพอดีกับกับตัวสมตัวเค็ม
ครับผม
ครับมื้อนี้เราก็อุ้ยกินหมดตัวนี่แม่
เมื่อเกือบเบิดแล้วอิ่มแล้ว
หวัง
เบิ่งพี่เบิ่งพี่ชายผมนะพี่น้อง
ครับ
บ่แม่นบ่แม่นอ้วนเด้
บ่ เสียนตัวน้อย
เสือตัวน้อย
ครับ
อืม
บ่น้อยแล้วเสียก็ได้
เอาเสียพ่อปอมมาใส่เนาะ
เออ
มันต้องให้มันพ้นไทยเสียทั้งบ่นี่
อืม
จังพอดีกัน
<laughs> กะ ความสุขกินไปหลดพี่น้อง
ครับ
ว่าจะมีความสุข
ครับ
แม่นครับ
ครับ คนเฮามันกะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้ากินอีกแล้วมันสิเบิดนี่จากมันแม่ท้องแม่ท้องท่านกินยาคำอยู่
เบ้
บ่
ยเป็นห่วง
เพิ่นเพิ่นมากินลาบหอยอยู่ตัว
ครับครับครับนี่แหละพี่น้อง แม่ท่วงเพิ่นจิตไหลแนวอันไหลแนวเห็นไหม
ครับ
เดี๋ยวก็พักเดี๋ยวก็นั่นเดี๋ยวก็นู่นนี่นั่น
ครับ มื้อนี้เป็นไดเฮาได้กิน ต้นนี้เป็นปูนว่าอยากกินลาบหอยลาบหยังนี่อะไร
ผมให้ไหม
โอ้ยให้บัดนึงว่าเสียตีคือแม่ตีลูกแล้วเต้นอยู่ดองดองหั่นให้
ให้งากงากเมื่อวานนี่พอมันจะกินน้อยอยากกินหอย
เออ มื้อนี้เป็นไดได้กินมื้อนี้เป็นได
เศร้าให้แล้ว
<laughs>
<laughs> เสียบเนาะ
ครับ มื้อนี้เฮาก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วล่ะครับเดี๋ยวทำนี้ล่ะถ้าแม่ท้องเรากินน้ำคันสิกินหมดก็สิว่า
สุดยอด
เอาอยู่เข้าบ้านแล้วพ่อสี่หาโมงแรงมาแล้วงั้นสิมืดได้บัดนี้
กินบ่จุบ่หยัง นั่นล่ะมื้อนี้เฮาก็สิเข้าบ้านเข้าซองเฮาสิไปจังใดต้องใดก็ พี่น้องก็จังคอยติดตามอีกต่อไปเด้อครับ คือว่าสำหรับมื้อนี้การมากินข้าวปลาข้าวดงเฮาก็ แล้วเราล่ะครับสิกลับบ้านกลับซองสิไปหาอยู่หากินแบบใดก็จังว่าอีกต่อไปเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
ครับผม